เก็บผักไปกินกับน้ำพริก โอ้ย ผักงามมาก ดูพริก พริกดก อันนี้ผักปังหอม เดี๋ยวหอมจะทำอย่างไรอย่างหนึ่ง หอมไม่ต้องซื้อผักนะคะ หอมก็เก็บจากนี่แหละค่ะ กินนะนะ ต้องเด็ดออก เพราะไม่เด็ดออกมันก็ มันติดกัน เสียงแม่ย่าแกกำลังทำสวนหลังบ้าน แค่นี้ก็พอแล้วนะ ดูพริกหอม หอมต้องรดน้ำเพราะว่ามันเหี่ยว ต้องรดน้ำ อันนี้พริกบ้านเรา นี่กำลังขึ้นอันนึง ป่ะค่ะ ไปกินข้าวกันสวัสดีค่ะ มาพบกับหอมแล้วค่ะ มื้อนี้หอมกินข้าวเที่ยงแล้วหอมก็จะไปเฮ็ดงานนะคะ หลังจากได้เข้าป่ามาแล้วนะคะ หอมก็มีหยัง หอมมาแกงกะทิไก่ใส่มะเขือ ซุปมะเขือ ผัก หน่อไม้ แล้วก็ข้าวค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหอมเด้อค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน พี่วิไล น้องน้อย ป้าไก่อินเดีย พี่จิตร พี่จอย พี่นิด ยายวัน พี่วัน มากินนำกันเด้อค่ะ ทั่วโลก ทั่วอีสาน ทั่วเอเชียเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆ ค่ะ เด็ดมาพอกินกับพ่อเนาะ บักพริก เวลาเฮ็ดกับข้าวพริกหอมก็ไปเอาอยู่ข้างนอกมากิน อันนี้แช่แข็งมาจากเมืองไทยก็ยังเหลืออยู่ประมาณกิโลหนึ่ง ช่วงหน้าร้อนนี่สิบ่ค่อยซื้อผักสลัดกินเด้อค่ะ เก็บกินเอา เก็บหลังบ้านมากิน ผักสลัดนี่บ่ซื้อกินแล้วแหละ ปลูกหน้าร้อน ซุปมะเขือก็แซ่บๆ หอมไปเปิดไฟค่ะเมื่อกี้ เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วฝนสิตกแล้วนะ หอมก็เลยต้องหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ มากินต่อค่ะ หอมไปเอาน้ำมานำ ซุปมะเขือก็แซ่บ เก็บมาพออิ่มแล้วนะ แกงมะเขือใส่กะทิ แกงมะเขือใส่ไก่ใส่กะทิแซ่บๆ เก็บมาพอดีอิ่มพอดี กินข้าวแซ่บค่ะกินกับป่นกับแจ่วนี่แซ่บค่ะ ซุปมะเขือแซ่บ รอให้มะเขือมา หอมสั่งมะเขือ แต่ว่ามะเขือหอมไม่ได้ปลูกเองนะเพราะว่า ปลูกไว้ต้นนึงจักสิรอดจักแต่ว่ามันเป็นดอกแล้ว บ่ฮู้ว่าสิได้กินบ่หอมสั่งมะเขือมาประมาณ2กิโลได้เดี๋ยวหอมเสียมาเฮ็ดให้วิดีโอให้เบิ่งนะคะการถนอมอาหารมะเขือนั่นน่ะ หอมเฮ็ดแล้ว มัน สีสันยังคือเก่าเด้อค่ะสดคือเก่า มันค่ะบ่ดำเลยเด้อค่ะบ่ดำ ขอเบิดจานเลย หอมก็อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้ว หอมก็สิไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ